นี่คือเหงา นี่แหละเหงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ ตัวทรมาน
Stone the corporate sellout. Here to look out for Kingdom's special interests?
เอามาทุกคนมาแล้ว แน่นะ ครับของบิน
You don't know what you're talking about, Breach.
ทุนรอนแล้วเราจะซื้อ ซื้อซื้อเอ่อซื้อแค่นี้พอครับเราไปไหนเดี๋ยวเราไป A หรือไป C ด้วยก่อนแต่ปกติเขาจะปกติเขาจะบุก A นะงั้นเราไป C ครับ เราจะไปบอมที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ เพื่อให้ตัวเองไม่ถูกยิงตายคนแรกครับ จะได้ไม่ต้องตัดต่อเยอะ ไป อุ้ย เอ่มตกใจนิดหน่อยเมื่อกี้ตกใจนิดหน่อย เออ อุ้ย A long A long แล้วก็ อุ้ยตัวไทย
One enemy remaining.
A long ครับ โอเคครับ โอเคครับ อุ้ย เพื่อนแบกอีกแล้วอะ เออ
My smokes can block the enemy's line of sight.
ไม่ได้โชว์เทพเลย เดี๋ยว
Once they're blind, we move.
คน รู้คิดว่าผมกล้าอีกเฮ้ยผมไม่กากนะเฮ้ยผมแบบ ยิงหัวรัวๆโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่เออโชว์ไป วอร์มไปก่อน พอแล้วครับเราต้องอยู่บอมที่ เพื่อนบอกว่าดูเหมือนเราจะเป็นฝ่ายที่บุกมากกว่านะ โอ้ my god แล้วขอ ข้าไปฝ่ายกันแทน
Ah, shut that Phoenix up.
เดี๋ยวทุกคน ครั้งนี้เราต้องนี่เราจะวางปั๊บ
Stim beacon here.
ยิงเร็วขึ้นเราเปอร์เซ็นต์สามแล้วหนึ่ง อุ้ย มัน มันฮะ ผมตายได้ไง เออเมื่อกี้เป็นการเอาให้ฝั่งตรงข้ามก็คือแบบ คือเมื่อกี้ฝั่งข้ามดัก รอยิงเราอยู่ตั้งนานนะครับคือฝั่งข้ามได้เปรียบครับ
Right here.
Spotted C.
Nice pick.
โอเค อุ้ย เขาหัว มันเก่งไปไหมแต่ได้อันตีแล้วทุกคนที่ที่จริงคือผมต้องการให้มันสมดุลมากขึ้นกว่านี้ถ้าเพราะถ้าไม่สมดุลมันจะ
Okay, okay. I'm gonna flank them. Just go side.
คือมันจะ คลิปจะสั้นง่าย หนึ่งแก้วสุดท้าย ไปดีเจอไปดีเจอไปดี วางเป้าให้คมต้องทำยังไง ฉัน
Spike down, C.
โอ้หลังเข้า
Minha família.
คือด่านนี้เป็นด่านบุกนะถึงเวลาบุกเราจะทีมเราจะโหดมากเลยนะทุกคน คือด่านนี้เป็นด่านบุกทีมเราจะโหดด่านด่าน ไม่บอกว่าทีมเราโหดหรือเปล่าคือเลน่าแบกไม่ได้นะครับตอนนี้เลน่าแบกเขาไม่ได้ก็เป็นความผิดเลน่าไปแล้วกัน ยิงไปแค่หกตัวอู้เกือบต่ำสุดในเกม อุ้ยโดนด้วย โอ้ยโดนน้ำแข็งเลย โอ้หลังเขาโอ้ โอ
Last player standing.
้
Defenders win.
เฮ้ยตอนกี้ผมว่ามันเป็นการวอร์มนะตอนเมื่อกี้ที่ อุ้ย จอเฉย
Split. Ah, they don't know the meaning of the word.
มาทุก คนมามามา การเล่นสายเกมทุกคนเราต้อง เก็บบอกไหมเราต้อง ซื้อก่อนเล็กแล้วก็ barrier off นะครับ เพื่อเป็นการ เป็นการแต่ผมปกติผมก็เล่นสีทุกครั้งเลย
Reloading.
ครับ ซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านกันนะครับโอเคครับด่านนี้เป็นด่านกันไม่ใช่ด่านบุกแต่อย่างใดงั้นแปลว่าเราก็ต้องทำบุกให้ได้มากที่สุด
Reloading.
อย่างน้อยก็สิบสองนะครับ
Reloading.
Reloading.
อย่างน้อยก็สิบสอง ต้องบุกอย่างน้อยสิบสองครับไม่งั้นโอกาสเราแพ้เราจะสูงมากนะอุ้ย
Reloading.
skin ปืนทำให้เรายิงแม่นขึ้นหรือเปล่าวะ
Last player standing.
You fought well.
One enemy remaining.
อุ้ย มันเข้าหัวผมไม่ใช่เข้าหัวผมกายนะ โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ยิงตัวหนึ่ง
Raise has Spike planted. Healing.
One enemy remaining.
Um,
อู้ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโอ้
Your duty is not over.
เบอร์ครับไม่เท่าไหร่นี่หว่าโอ้
Those fools just wasted their advantage.
My thanks.
ไม่เท่าไหร่เลยเว้ย ขอแค่อย่าให้เงียบแค่นั้นแหละ
Still in sight. Message sent.
อุ้ยข้างบนยิงผมหลบไม่ ได้
Spike down.
I'm so lag. I
Look your enemy in the eye.
cannot do anything, bro.
It helps with accuracy.
ทุกคนครับ เหมือนที่ผมโดนนั่นนะครับ เอ่อคนที่หนึ่งเราก็แหลกที่โหลเราก็แหลกที่สี่เราก็แหลก โอ้ คิมก็ไม่สมดุลเลยใครทำเกมไม่ได้ต้องไฟออดต้อง
On my way.
Back drop.
I have the spike. Enemy down.
Who's next?
Last player standing.
Takut tak? Takut tak?
B. Last player standing.
โอ้ อ่ะทุกคนดูนะ ลั่นครับลั่น
One enemy remaining.
Wall raised.
Flawless.
สามหัวไปก่อนแล้วกัน เออ
Switching sides.
Look at me. I know that.
I must weave my web better.
Attackers win.
โอ้จบสักทีฝันร้ายอันยาวนาน